นาผู้จัดการจอยนะ ป๋ายอดเราเหมือนเดิมครับ นี่ ป๋าใหญ่ใจสปอร์ต <laughs> ป๋าใหญ่ใจสปอร์ต ช่วงนี้ ได้โทรศัพท์ใหม่ครับ ไม่ค่อยเห็นปลาหรอกช่วงนี้ <laughs> ท่านอาจารย์เบียร์ ดูป๋ายอดครับ นี่ครับคนขับที่ถ่ายเมื่อกี้ มา FC ป๋าเด่นกินข้าวด้วยกันเด้อครับ <laughs> นี่อร่อยอร่อยกับข้าววันนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC นะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ วันนี้บรรยากาศถ่ายทำลงเกี่ยวหน้างาน นาผู้จัดการจอยนะ ป๋ายอดเราเหมือนเดิมครับ นี่ นามีน้ำนิดหน่อยนะกำลังพอดีครับ กำลังเหมาะ โอ้ ข้าวหนาตึ๊บครับ นี่ ป๋าใหญ่ ป๋าใหญ่ใจสปอร์ต <laughs> ป๋าใหญ่ใจสปอร์ต ช่วงนี้ ได้โทรศัพท์ใหม่ครับไม่ค่อยเห็นปลาหรอกช่วงนี้ <laughs> จัดโทรศัพท์ใหม่ <laughs> ท่านอาจารย์เบียร์ ดูผู้จัดการช่วยเจ้าของนาก่อน
ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินกันเลย
ผู้จัดการคนเอง ดูก่อน โอ้ โอ้มา เม็ดหนักดีนะ เสียบเปยครับเสียบเปย ถ่ายข้าว เม็ดดีเลยครับ มองก็รู้นะว่าเม็ดดี นี่ ข้าวผู้จัดการ จำได้นาที่มาถ่ายตอนหว่านเนาะ ตอนปรับที่นา อยู่ป๋ายอดครับ นี่ครับคนขับที่ถ่ายก็คือ ช่วงหน้าร้อนมาวิ่งปลากอกันตรงนี้ครับที่ผมถ่ายนะ ไถหวานก็มาถ่ายนะ นาผู้จัดการจอย นู่นครับ เดี๋ยวปีนี้ฤดูการวิ่งดินเจอกันอีกครับ โอ้ มดแดงเยอะ ไม่ค่อยชอบใส่รองเท้าบูทนะไม่รู้เป็นไรครับ มันร้อนนะยิ่งใส่ยิ่งร้อนอีก นี่ครับทีมงานตะเด่นเรา ปีนี้ป๋าเด่นบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะ เช็คเจ้ามาร์คทีไว้แล้วนะ เดี๋ยวลุยงานดินกันครับ เก็บเกี่ยวเสร็จลุยกันแน่นอน โอ้พี่น้อง FC ทานข้าวเที่ยงด้วยกันครับ
เฮ้ย โอ้ยเจ้าบอก โอ้ยเจ้า
ไปยอดกินข้าว
รอให้หมดให้หมดให้หมด
<laughs> วุ่นวายแล้วป้าหนุ่ยทางนู้น หาที่ไปต่อกันอยู่หนูโทรหาเจ้าของนาไหนก็ไม่รับนั่น
ได้ครับทางนู้น
ครับ
ลงทุกแล้วไล่ลงทุกแล้วไปนู้นนะถ้าเมื่อกี้ได้บอกทางยายรถ ไปทางไหนไปทางเมื่อวานนะวะ เดี๋ยวจะออกว่าจะถูก รอกันมัดต้องผมอะไรกัน
กินข้าว มา FC ป๋าเด่นกินข้าวด้วยกันเด้อครับ <laughs> นี่อร่อยอร่อยกับข้าววันนี้ เดี๋ยวดูกับข้าวเอาให้ตายายยังหนู
เนี่ยยายหน่อย
เอาให้ตายายหนู
ยายนะผมครับ
ปลาส้ม ข้าวอร่อยแน่นอน
ตายายเด้อเราเวลาเด้อ
กี่ไร่ทั้งหมดผู้จัดการ ฮะ กี่ไร่ทั้งหมด
25
25ได้เนี่ยเนาะ
ยังเงียบนี่
เออ
ไอติมป่ะ
ตามันกินบ่ เอาไว้ให้แกอย่าง ตาเนี่ย นู่นอะไรติดขึ้นอีก พัดลมไฟฟ้า ทานข้าวเสร็จลุยต่อครับ ป๋ายอดไม่ลีลาแล้วนะ จัดเต็มตลอดครับ โอ้ปลาเด่นอร่อย <laughs> ปลาเด่นช่วงนี้กินข้าวไม่ค่อยอร่อยครับ <laughs> กินข้าวไม่ค่อยได้ <laughs> เบิ้ลสามนะ <laughs> เอา ได้แค่กินข้าวบ่ ไปถึงไหนแล้วหนูหนูคนนั้น ไหลดี ข้าวเม็ดดีแน่เนาะ มองดูก็รู้เนี่ยดำๆ ดันยาวๆเลยนะนี่จะวิ่งยาวๆครับ โอ้เขตนี้นกเยอะนะ ข้าวดีนะครับ ปลายอดสาดโค้งนะ โอ้โหติดขนาดสาดไม่ได้ ลุยต่อยาวๆลุยต่อยาวๆ วันนี้แดดร้อนนะไม่มีลมเลย ได้ยินข่าวว่าฝนตกหลายพื้นที่ครับ จังหวัดบุรีรัมย์เราเมื่อวานนะ ฤดูเก็บเกี่ยวต้องเจอประจำนะช่วงนี้ครับฝนตก นี่วิ่งไม่ไหว ใช้พลังซูมครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ